น้องไข่ดาวอีกบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เว้ากันเรื่องม่วนเรื่องซื่นพี่น้องเอ้ยแม่น้องไข่ดาวมาหามื้อนี้
โดย แต่ว่ามีงานมีการนี่ใส่ไป ข่อยนั่น ใจข่อยแบบมันอยากไปม่วนเนี่ยเด้นาง
แม่นบั้นปลายของชีวิตเนาะ
บั้นปลายของชีวิตก็อีกอย่างข่อยก็บ่ฮู้มื้อข่อยสิตาย
แม่น
ข่อยสามนี่แหละ
ไปม่วนไปซื่นเราว่าปีนี้เราออกงานหลาย
เออออกงานหลาย งานได้ก็ไปงานได้ก็ไป เห็นแล้วนะกันว่าถ่ายคลิปก็เห็นแล้วแม่น้องไข่ดาว
แม่ <laughs> เฮาก็เห็นมื้องานนั่นบุญบั้งไฟหันโอ้เรามาม่วนมาตีนะมันชุมยานอนเนาะ
เออ
มานำยานอนว่า เข้าวงนำกัน
บัดนี้ เออ เขาวงนั่นแหละใส่จนว่า บัดเมาเป็นได้จ้ะวะข้านเขาห้องน้ำพี่น้องเอ้ย มันบ่มีไผเอาเด้ ขึ้นรถกันเรื่อยๆขึ้นเนาะไปจองร้านขึ้น
เว้ยเบิ่งแม่ยายช้อนเป็นตัวอย่างโลด
เออ
เราแห่งอายุหลายกว่าเจ้าอีกเขาว่า
เออค่ำอันนั้นนี่ได้เอาเพชรเพิ่นอยู่นี่ ค่ำบาประคาดนะฮะมึงจะป้ากูเด้อขึ้นจองขึ้นรถคณะอันเขานี่เด้เขาอีเงินนี่เงินลูกมันมีนี่
เด้อเด้อเด้อ
มาเทื่อเลยเป็นได้ยังว่าพี่น้องเอ้ยว่าเรื่องสัวไปแต่ เหมือนน้ำเด็กน้อยเนาะกระทะลุกกระแมนผู้ขาว่าเรื่องจริง ไม่โหลดนั่งเอ้ยมาเทื่อโหลดเนาะมันเมาเลยผัดบ่ได้เต้นบาดนี่ห้วย มันจึงบ่อยู่ตี มันโหลดอยากหาจากยังกลับไปค้านเข้าห้องน้ำคอยนะค้านแล้วผัดค้านงมขึ้นมาค้านขึ้นต้องเฮือนใช่ไหมแล้วใช่ไหมโอ้ยหลาบแล้วว่ะกูบ่ไป มาแต่ยินอีกอยู่ไส ไว้แท้ๆพี่น้องเอ้ยจะไปค่ะ แต่วันนี้เขาว่าน้องเขียนเออน้องเขียนจำไว้อีกแล้วน้องเขียนไป
น้องหนูเขียนได้นี่วันที่5นี่
นั่นแหละยังจะไปอีกแล้วนี่ บ่ได้อยู่นั่นสิไปมันเด็กน้อยอีกได้นี่
ไปเนาะบั้นปลายของชีวิตอยากม่วนเราก็ได้
โอ้ยมักม่วน
เราเอาคนมักม่วนหาก็สิได้มาม่วน
โดย หากสิได้มาม่วนตะกี้กว่านั้นถือแต่บังคับแบบใดบังคับเนาะอยู่กับลูกกับผัวเพราะว่าไปใช้ก็บ่ได้
อืม
ถ้าไปหลายเพิ่นก็ว่าเฮาไปหันไปนี้ทำแต่แท้
อืม
ในชีวิตสิได้แต่งโตแบบหรูหราคือหมู่ก็บ่เคย
เดี๋ยวนี้แล้ววะเสืออยู่ไสงามแล้วซอกมาใส่
ทอกมาใส่ส่งอยู่ไสงามหุ่นแบบใดเอามาใส่
อืมแม่นแหละ
ข่อยนั่น มีบ่มีก็อย่าเงินนี่มีสำจุบข่อยก็ซื้อ
อืม
ข่อยบ่ได้เสาะบาทนี่
แม่นนั่นแหละ
กินหยังบ่กินหยังข่อยก็บ่
เราว่าทุกข์ยากมาหลายเราอะ
ทุกข์ยากมาหลายแล้วจนอายุ50ปลายเลยพี่น้องเอ้ยฮักกะสิพ่อชีวิต
53 54บ่55แล้วบ่จัก
ครั้งนี้ 54 54ปลายแล้วเฮ้ย
อืม บั้นปลายของชีวิต
ในชีวิตฮักกะสิพ่อในครั้งตอนนี้จังว่า ผู้ขากันเล่นยังว่าเว้ากับลูกกับหลานว่าเล่น หากบ่ไปเรื่อยเปื่อยมั่วอย่างอื่นดอกพี่น้องเอ้ยคือเห็นนั่นแหละในงานก็คือว่ามีหมู่กิน
อืม กิน
เบียร์ก็กิน แล้วก็เต้นนอนเต้นเอาอยู่หันแล้วบัดคืนบัดวัน
<laughs>
มาแล้วก็เจ็บปวดซะก็นอน
อืม
พักผ่อนแล้วก็ไปต่อมีเวียกก็เฮ็ดบ่มีแล้วก็อยู่
ปีนี้เราก็สิออกงานหารับจ้างอีกแล้วบาทนี่
โดย
ช่วงลงหน้าเนาะ
ดำนาและบาดเนี่ย ลูกบ่ได้มาเฮ็ดนะพาเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยก็สิได้หารับจ้างเอ้ยน้องบ้านเมืองไปนี่แหละ
แม่น พอได้ซื้อเนาะพริกปลาแดกแป้งนัวจ่ายค่าพื้นค่าไฟ
พอได้ซื้อนั่นแหละโดย ค่ะ
<laughs>
ค่าไพ่น่ะ2 เดือนพี่น้องเอ้ยพะน้อยฮักก็ได้เสียน่ะ
อืม
พอดี140,000
อ๋อค่าอยู่ของเราบ่แพงปานใด
142,000มื้อน่ะขอยเสีย2 เดือนได้ลวดได้น่ะ
อืม
มันบ่มีเงินได้เดือนก่อนขอยค้างเขา
ของเฮานี่ มันแพงตู้เย็นมีจักเครื่องคือจ้ะ
เครื่องเดียว
พัดลม
พัดลมน่ะก็
ไฟก็เปิดอยู่บ่
ฮะ
ไฟก็เปิดไว้อยู่บ่
เปิดกลางคืนน่ะคอยเปิดอยู่ทางหน้าบ้านกับในเฮือน
อ๋อ อืมๆโดย
ของน้ำ จะเปิดไว้เบิดไฟน่ะ
อืม
ขอยบ่ได้ปิดได้
ก็พออยู่อยู่บ่แพงปานใด
บัดนี้ขอยกับ ขอยปิดแต่บอกขอยนอนอยู่เฮือนทึ่งน่ะเดี๋ยวขอยนอนทึ่งขอยก็ปิด
อืม
ตอนนั้นก็เปิดพัดลมน่ะก็ช่องหน่วย
แม่น บางจังว่าโลกเปลี่ยนไปอันคนก็เปลี่ยนนะว่าผู้เฒ่าก็กลับมาตีนำลูกนำหลานกลับมาม่วนนำลูกนำหลานแต่เก่า
ไปเบิ่งรถวงตีน่ะบ่มีไผดอกผู้ชายนะ บ้านเฮาน่ะมีแต่ข่อยผู้เดียว
อืมบ้านนั้นน้อยผู้แม่ช้อนเนาะ
บ้านนั่นกับแม่ใหญ่ซ้อน
อืม
แล้วก็กับซุมน้องและซุมนางนอนและไปทางใดก็เจอกันอยู่หั่นแหละ
อืมแม่นหั้นแหละ
ใช่ไหมได้จ้ะ
ม่วน
หากบ้านอื่นน่ะเฒ่ากว่าข่อยก็หลายหลายแต่เขามาตีน่ะ
แม่นเขาก็ม่วน
หลายเทพบุญยันหินน่ะไปน่ะผู้เฒ่ากว่าข่อยก็หลาย
แม่นช่วงมีการมีงานก็ไปม่วน
นี่ก็มีนี่มาตีนะบ้านนี้แหละนะว่าเนี่ยได้กันแนวของบ้านน้ำวงนี่มีแต่ผู้ขานี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้แล้วลูกหลานว่าไปบ่ต้องอยู่ ย้ายไปติไปไป
แม่นหั้นแหละ
ก็ไปแล้วข่อยได้
ผัวก็บ่มีแล้วลูกก็ใหญ่แล้ว
ลูกก็ใหญ่แล้วโอ้กูสิมาอันน่ะที่จังในชีวิตกูก็เกิดมากูก็บ่เคยได้อันน่ะ
อุ้มทุกข์อยู่ก็บ่ไหวเนาะ
ข้อยก็บ่เคยได้ไปลิ้นแบบนี้อีหลีได้
อืมแต่น้อยเท่าใหญ่ก็บ่
หมู่พ่อแล้วบอกแล้ววงก็ได้ลูกได้ผัวน่ะก็โอ้ยไปก่อนก็บ่ได้
แต่ตะกี้มันผัดเนาะแต่ข้าวตะกี้ผัดทุกข์ยากได้ข้าวก็อึด
ทั้งทุกข์ กระทั่งว่าย่ามหมู่น่ะทุกข์กับหมู่ยังได้ไปลิ้นไปหัวได้ยังได้ไปหมวนไปสื่นกับลูกกับผัวเนาะ
แม่น
เฮานี่โอ้ย พอได้เจาะเบิ่งหมู่แต่แน่นี่ก็มาแล้ว
<laughs> ได้แนมเบิ่งแต่หมู่เนาะ
ในชีวิตนะ ผ้าน้ำตาอยู่ในเฮือนพี่น้องเลยแต่คนสบายผู้มือนี่ผู้ขานั้นแบบ
ปลดแล้วปลงแล้ว
โพสแล้วปงแล้วอันต้นนั้นนั่นแบบว่าปงได้แบบใดแบบว่าบอนบ่มีผู้เสาะเฮานาง
อืม
คันลูกกับแม่เอ้ยไปโลดในใดจะม่วน
อืมบ่มีไผหามไผเนาะ
หือคันว่าแม่ไปตีน่ะโลดนะเอาไปโลดพาเราไป
อืม
ไปซักก็แล้วแต่ลาไปตีไปม่วนน้ำหมู่น่ะ
อืม
ลูกคอยนั่น
แม่นๆโดย
ผู้ใหญ่นั่น ลงกับช่องนั่น
อืม
เอาใจแม่แบบให้แม่ไปหลินไปม่วนให้แม่น่ะมีชีวิตว่าต่อไป
แม่นหั้นแหละ ทุกข์ยากมาหลาย
มันถูกมาหลายแล้ว แล้วบัดนี้ขั้นว่าอยู่กับผัวก็ไปใส่กับบ่ได้เนาะทำเฮาแปะคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็เรื่องของหมู่นี้มันก็ไปเต็มที่ไปมันเนาะ
แม่นก็ได้ป้าได้ห่างได้หย่ากันเนาะ
แต่ว่าบัดนี้ได้สะดวกแล้วพี่น้องเอ้ยมีงานนะใส่ก็ไปตลอด <laughs>
<laughs> ได้
ทางงานซอยพี่น้องเพิ่นกะว่าตาไผมาซอยไปตลอดปีนี่นะข่อยนะ
ซอยเนาะ ล้างถ้วยล้างบ่วงโอ้ยเห็นลาวแล้ว
เฮ็ดไปเบิด
อืม
บ่ได้ของหยังให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเพราะหยังบ่ นั่งเบิ่งดอกเฮ็ดโลด
อืมแม่นนั่นแหละบ่ต้องหาหมู่เอิ้นใช้เนาะ
หืม บ่หาหมู่เอิ้นอีกก็บ่ชวนไผอีกแล้วแต่ไผสิเฮ็ดบ่เฮ็ดนำ
อืม
เฮ็ดได้เลยเฮ็ดข่อยขอยบ่นั่นให้เขา
แม่นเนาะ ความยังหันยังแฮงเนาะ
ไปงานน้องได้นี่ก็ ห่วย อันมาแต่หน้าห้านเนาะสุดท้ายก็ยังสองสามคนเลยแล้วก็แต่ว่าเขาว่าเอ้าเจ้าคือพ่อที่กระหมูกกระเทย
<laughs>
ข่าวฮิปแล้วก็บ้านคณาจารย์หันแล้วก็เมซอนแล้วก็เจบ้านนั้นเนาะอำลาก็คอย ผ่านไปผ่านมามันเราบ่ม่วนแบบนี้ดนตรีน่ะคอยเราไปหนึ่งเขาเฮ็ดกินแล้วมันสิแจ้งเลยเนาะยามบ่ทันใส่บาตร
อืม อืม แม่น
ไปแล้วเขาเด็กน้อยไปเปิดตู้นี่หน่อยนั่นเด้ตี
น้อยๆผัดดังเนาะ
<laughs> สู้ เปิดเปิดกูสิพ่อน้ำสู้นี่ก็ไปพ่อน้ำข้าวบาทนี่ก็แม่ซ้อนสองคน
อืม
พาก็ไปให้มาย่ามบ่ทันใส่บาตร
<laughs>
เออจังไหนหัวหน้ามาหัวหน้าสิดาเจ้าแล้วสันมาแล้วแม่
อืม
สองเสือไปนำไปไปแม่ว่าไป
อืม
ก็ไปได้อันนั้นดอกค่ะหนึ่งเราได้ข่าวว่าเขาไปเก็บถ้วยเก็บจานมาล้างเผื่อแจ้ง ช่วยเติมก็พอดีแล้ว
อืม
ล้างถ้วยน่ะ
เป็นการเป็นงานนะเรา
เออ
ก่อนหมู่ได้แล้วนะ
ล้างถ้วยล้างจานล้างหยังแล้วอันนางซุยมาซอยเก็บไปเมียน
อืม
แล้วพอดีใส่บาตรหยาดน้ำ ใส่บาตรกันแล้วขักบ่ขักพี่น้องเอ้ยมีแต่เงาเอาอยู่จากสิ
แต่ว่าเราก็ยังหันยังแห้งอยู่หยังก็
<coughs> มันอยากนอน
แต่ว่า นกกาดำหน้าได้เสยโอ้
ได้ ยังได้อยู่
อืมยังแข็งแรงอยู่
คันว่าพื้นว่าสมัยไทยงัวไทยควายคือแต่ก่อนก็ยังไทยได้อยู่ได้ แต่ว่าจอยพร้อมหอมแหงอยู่ได้หักยังเห็ดได้อยู่ได้อ่านในใจเจ้าของอะนะ
โอ้ อืม แม่นปีนี้ก็เตรียมออกงานหารับจ้างผู้ใด
โดย ออกงานแล้วรับจ้างแล้วใครจ้างก็ไป
แม่น
พี่น้องทั้งได้เป็นนั่นแหละก็ไป
เพิ่นมาหาเราก็สิโทรหาและมื้อใดสิจ้าง
ผู้ใดบ้าน เออ <laughs>
คันหมู่มาเอาก่อนก็แล้วบ่ได้เนาะ
เออ
แต่ว่าไผมาหาก่อนก็รับปากกับเขาไว้หั้นนะ
เออ มันก็บ่นั่นดอกแต่ว่าซุมน้องนี่ตอกก็สิเอาตอกขึ้นส่งให้เพิ่นนำนี่ก็จักตอกไว้นะ
อืม
สิเพิ่นส่งให้ซุมบ่าวที่เพิ่นอยู่เทิง
ตอกมัดกะนะ
ขอจักนี่อันให้เพิ่นแล้ว
เออ
ขอจักนี่หลายเติบ
โอ้เราแห่งกับโตกาก่อนเฮาได้เราสิได้ดำก่อนเฮาเด้
นั่นแหละยังว่า
จะได้ไป
ก็สิได้ขึ้นไปช่อยเพิ่นอยู่พุ่นอีก
แม่น โอกาสดำนาเนาะ
บางหันไปเอ็นเกี่ยวเขาเพิ่นก็เอาเงินให้ก็บ่เอาก็ยาเนาะเอ้ยบ่ให้เงินก็ยาเพิ่นเอาให้เอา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 เพื่อใช้ อัน ผู้น้องเคยนั่นว่า น้องเคยละอันนี้
อืม
เอาเอาโลดป้าเอาโลดป้ามือใช้
แม่นในทุกคนต้องกินต้องใช้
ไปซอยน้องอยู่บ้านน้าห้อยปังเพิ่นก็เอาให้
อืม
ก็ให้อันมาค่าแรงเฮาไปเฮ็ดเวียกนั่นแล้ว
นี่เราก็หาก็สิได้ใช้โทรศัพท์บาดนี้วัยรุ่นขึ้นมาแน่แต่กี้ก็ปุ่มยิกพี่น้องโทร
โอ้ยนี่น่ะพี่น้องเอ้ย ปุ่มนี้กันยังบ่มีนะ
<laughs> บ่มีบ่
ฮะบ่มีบ่ได้โทรก็บอกว่าข่อยไปข่อยมาข่อยสิมีโทรศัพท์ซะ
เออ หาก็สิมาเฮียนเล่นให้เฮียนเบิ่ง
นี่เด้ฮะก็มาเฮียนเล่นนี่ก็บัดนี้
พอได้โทรหาลูกชายไปทำงานอยู่ฝั่งไทย
เออ จังว่าไปโทรนำหมู่หมู่ก็ว่านั่นน่ะนั่นนี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็โอ้ย เฮ็ดจังได
บัดนี้เป็นมีของเป็นของเจ้าของแล้วบัดนี้โทรศัพท์มีปัญหาเราก็เลยมาหาบ่ดาวเราเฮ็ดอัน
<laughs>
เวลาคนโทรมาแล้วมัน บ่ได้ยินเสียง
บ่ได้ยินเสียงบ่มีหยังเลย
อืมบัดนี้เราก็ได้ยินเราก็ บ่ให้ไผจับบัดนี้
บ่ให้จับแหล้ว
ให้เด็กน้อยจับแล้วมันสิเป็นไปได้ใหม่จักหน่อยมันล็อกมันหยังขึ้นมา
เด็กน้อยผู้ใหญ่คือกัน ผู้ใหญ่ก็เฮ็ดน้ำข่อยมั่วเลยนี่จังว่าบ่ได้นี่
<laughs>
แต่ว่าน้องเฮ็ดให้ได้เลยพี่น้องเอ้ยจังว่าก็เลยนั่งเว้าก็ลิ้นอยู่กับหลานอยู่นี่แหละก็สิได้เมื่อแหละพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เออ
ข้าวเช้าก็ยังบ่ได้กินซื่อ
เฮาก็ยังบ่ได้กินคือกัน
<laughs> ป่วง เออป่วงนี่ป่วงน้ำโทรศัพท์นี่แหละ
เราก็หวนอยู่ไปหาหลายเจ้าแล้วมันบ่ได้เราอะ
มันบ่ได้มีแต่ผู้ได้เฮ็ดก็ไปกันใหญ่ไปกันใหญ่โอ้ยบ่ได้บ่ได้ว่าเศร้าๆคะแน่น่ะ
อืมก็เลยมาหา
ว่าดาวเฮ็ดได้ก็ลิ้วมาหาหลานพี่น้องเอ้ย
หลายคนได้มา
โอ้ยบ่นั่นแหล้วบาทนี่ว่าแต่มันยังก็สิลิ้วเลยแหละบาทนี่บ่ไปทางใดแหละบ่ไปให้ไปเฮ็ดโทรศัพท์ข่อยแล้ว
<laughs> หลายคนแล้วมาสอบนำนะ
แพงคันเป็นของข่อยนะเฮิงอยู่เพราะว่าข่อยบ่เฮ็ดแนวอื่นมีแต่โทรมีแต่หลับทำนี่แหละกับเบิ่งหนัง
มาเบิ่งนำ คันยังซำใดซำหนึ่งเธอก็ซ่อมได้อยู่คันมันหนักๆกัน บ่ได้คือกันนะ
แม่นน่ะนะ แต่ว่าอันพอได้เบิ่งหนังก็ยามแลงแล้วก็หัวแล้วผู้เดียวแต่เตินแต่เตินหัวน้ำหนัก
บ่มีโทรทัศน์เบิ่งในโทรศัพท์บ่
นี่เด้นี่เบิ่งแน่นี่ฮะก็สิได้เบิ่งนี่
ใครอยู่บ่ปวดหูปวดตาบ่ปวดหัวคือแม่ย่าเราเบิ่งคราวเดียวแล้วปวดหัว
บ่
อือ
เบิ่งลำเรื่องก็ถือบ้านไห้ไห้ ดาวเอ้ยบ้านนี่คืนบ้านนี่ป้าน่ะถือบ้านไห้ไห้น้ำมันไห้ในโทรศัพท์นี่ได้
อือ เออ
เออถือบ้านหัวแล้วก็หัวบัดเบิ่งหนังอีกบ้านนี่
บั้นปลายของชีวิตเนาะ
เออเบิ่งหนังอีกไปถือได้อีกแล้วเพราะว่าไห้น้ำมันอีก
<laughs>
โอ้ยว่าจะมันซ่า ตาย มีแต่
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนนะที่มาเบิ่งมาชม
ตามกับแนวคิดเฮาได้หำ มันก็หายออกมาได้ได้
หมาเจ้าเหลือตัวเดียวนี่
เหลือสองโต อีโตอ้วนๆ ดำๆ นั่น